สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PG Channel นะคะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูเกมใหม่นะคะ เป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบโปเกมอนโดยเฉพาะเลยนะสำหรับเกม PokeMoney นะคะ เกมนี้สาย Free สามารถเล่นได้นะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูเข้ามาที่เว็บ PokeMoney นะคะ .info นะ หน้าเกมก็จะเป็นอย่างนี้เลย ฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ก็มีตั้งแต่ Marketplace PVP summon ตัวโปเกมอนออกมาจากลูกบอล ทำ part-time job ส่งโปเกมอนไปทำพาร์ทไทม์ได้ Equipment ก็คือเลือกทำอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ prop ต่างๆ Training ก็คือหมวด PVE เพื่อเก็บเหรียญ ยังมีแค่บางส่วนนะ โอเค มี PVP ด้วยในอนาคตนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโทเค็นนะคะ ก็คือจะเป็น PMY ตัวเกมจะอยู่บน chain BSC นะคะ ก็คือตัวเกมเนี่ยสามารถซื้อขายเหรียญเพื่อที่จะเอาไปเทรดหรือว่าซื้อตัวเข้ามาเล่นในเกมเพื่อให้ขุดเหรียญต่อไปได้นะ อันนี้เขาก็จะบอกว่ารางวัลมาจากทางไหนบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่มีจากทางไหนเยอะกว่าทางไหนเป็นพิเศษนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากการขุดสำหรับ roadmap นะคะ ก็ตอนนี้มีถึง quarter 4ในปีนี้แล้วนะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ partner ยังมีไม่เยอะนะ ก็คือตามที่เห็นเลย Audit นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้น้องโปเกมอนแต่ละตัวมันจะมี skill แล้วก็ธาตุไม่เหมือนกันนะ ก็คืออย่างน้องคนนี้จะเป็นธาตุต่อสู้ fighting นะ น้องก็จะทำ damage แรง แล้วก็แข็งแกร่งกว่าตัวอื่นๆ power เยอะ แล้วก็ถ้าโดนโจมตีก็จะโกรธด้วยนะส่วน Specter คือตัวที่เรามีอยู่ จะปรากฏที่ไหนก็ได้ที่เขาอยากจะไปเหมือนกับว่า warp ได้ ส่วน Physics นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ลบความทรงจำถ้าได้สบตา น่าจะมีประโยชน์กับการ PVP นะ ส่วน Rock ก็คือเป็นน้องหิน เก็บของเก่งขุดดินเก่งอะไรประมาณนี้ เออ น้องคนนี้ก็น่ารักเนาะ แต่เราได้ตัวนี้มาก็ไม่เป็นไร ต่อไปมาดู White Paper กันนะคะสำหรับ The PokeMoney World นะ นางก็เคลมว่าเป็นเกมที่สามารถเล่นแบบ Free หรือว่า Free to Earn ได้นะคะ อยู่บน chain Binance Smart Chain Free to Earn ยังไง เขาบอกว่าสามารถเข้าไปเล่น Free ได้นะ ใครก็ตามที่เล่นสามารถได้ตัว Neko Free นะคะ แล้วก็มีเหรียญ2แบบคือ PMY กับ NKG นะคะ ตัว Free เนี่ยจะอยู่ได้ถึง 7 วัน ในกระเป๋าหนึ่งสามารถมีได้แค่ 1 ตัว แต่ก็คือตัว Free นี้สามารถขุดเหรียญทั้ง 2 แบบนี้ได้ แต่ว่าตัว Free เนี่ยสามารถเล่นได้แค่หมวด Novice Area นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะรับเงินเนี่ยต้องซื้อตัว NFT เขาภายใน 7 วัน Novice Area สามารถขุดได้ 0.01 NKG ต่อ 1 บล็อก ก็คือวันหนึ่งเนี่ยจะขุดได้ประมาณ 288 NKG ค่ะ อันนี้คือหน้าตาทีมงาน เขาบอกว่าจุดสำคัญของเกมเขาเลยก็คือต้องการจะทำให้เกมนี้เป็นเกมที่เล่นแล้วสนุก อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซื้อตัวละคร NFT ของเขา ทุกครั้งที่ซื้อเนโกะใน shop ก็จะได้ตัวละครที่ random ทางอาชีพแล้วก็ skill นะ แต่ว่าทุกๆตัวเนี่ยก็สามารถที่จะขุดเหรียญ NFT ได้ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าขายได้ อันนี้ก็คือเลเวลที่สูงขึ้นก็จะทำให้ต่อสู้เก่งขึ้น แล้วก็ขุดได้เร็วขึ้น แต่ว่าอัปเกรดจะไม่ได้ช่วยเพิ่มตัว Basic Attribute แต่ว่าขึ้นอยู่กับเลเวลของงานแต่ละงานที่เนโกะเข้าไปทำนะคะ เนโกะสามารถที่จะอัปเกรดไม่สำเร็จได้ด้วย อันนี้ก็จะมีหมวดของน้องๆ ก็จะมีทั้งหมด 4 หมวดนะคะ อย่างที่บอกไป ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ตัวที่เก่งก็คือมีโอกาสสุ่มได้ 12%ส่วนตัวที่ไม่เก่งก็ประมาณ 88%คำว่าเก่งของเขาหมายถึงว่ามี value เริ่มต้น 86 น้องก็มี 4 species นะ 4 type rock ตัวนี้จะเป็นตัวแท้ง มีหลายตัวเลยอ่ะ น่ารัก แล้วเขาก็จะมีอธิบายด้วยว่า แต่ละตัวมีความสามารถต่างกันยังไง อันนี้เป็น type ต่อสู้ก็คือต่อสู้เก่ง อุ้ยน้องน่ารักจัง แล้วก็มี Physics Type Physics Type จะเป็นสายเวทนะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น Type Spectre สร้าง Heal Physical Damage สาย AGI นะคะ อุ้ยน่ารักจัง มีหมวด Battle ก็คือ PVE PVP ในอนาคตนะ ก็เกมเน้นต่อสู้นั่นแหละ เป็น Play to Earn เพราะฉะนั้นก็จะมีรายละเอียดการต่อสู้อะไรต่างๆ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ วิธีการ earn เหรียญมีตั้งแต่ระบบขุด มี Part Time Job แล้วก็มีหมวดอื่นๆ แตกต่างกันไป ซึ่งก็ส่งผลต่อการขุดเหรียญของเนโกแต่ละแบบ Atlas คือ PVE นะ ก็มีหลายโหมดเหมือนกัน Equipment ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมาก แต่ว่าบอกว่าสามารถซื้อ prop หรือว่าอุปกรณ์มาติดให้กับตัวเนโกให้มันเก่งขึ้นได้ PVP ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมาก เป็นอนาคต เป็นระบบ 2 เหรียญนะ เขาก็จะบอกว่า 2 เหรียญต่างกันยังไง NKG จะเป็นเหรียญที่ขุดขึ้นมาได้นะ แล้วก็เป็นเหรียญที่เป็น reward สำหรับชนะ Battle ต่างๆ อ๋อ มีระบบ Referral Program ด้วย ชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ย ก็จะได้ reward นะจ๊ะ อย่าลืมไปชวนเพื่อนๆมาเล่น Roadmap ก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์กับ Telegram ของแต่ละประเทศอยู่ตรงนี้ หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเกมกันนะ Getting Start ตัวนี้เขาจะบอกว่าถ้าเราจะเล่นเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง สามารถเข้ามาดูได้ เขาก็บอกว่าให้กดเริ่มต้น กด Neko แล้วก็กด Mining นะคะ ประมาณนี้ คือตัวเกมเนี่ยสามารถซื้อโปเกมอนได้ Free ตัวหนึ่งนะ ก็คือเล่น Free ตัวหนึ่ง แต่ว่าให้มันขุดไป แต่ว่าถ้าเราจะถอนออกมาเนี่ย เราต้องซื้อตัวเขาหนึ่งตัว คือเล่น Free จริง ตัวละคร Free จริง แต่ว่ามันจะมีค่าแก๊สตลอดเลยนะ ก็อันนี้ขอบอกว่าค่าแก๊สไม่ Free นะ ประมาณนี้ แล้วก็มีกดจอย Telegram ได้นะคะ โอเค มากดเกมสำหรับผู้ที่ต้องการจะเล่นนะ ก็คือเข้ามากด play ตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดซื้อได้เลยด้วย 20 USD นะ ต่อ 1 ตัว ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เก่งกว่าก็คือ 28 BUSD อันนี้จะเป็นการซื้อโปเกบอลนะ ส่วนใครที่อยากลองเล่น Free ก่อนกด Experience ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ของเราคือกดไปแล้ว ถ้าทุกคนมากดก็จะสามารถเปิดกล่องได้ตัว Free มาตัวหนึ่งนะ มันจะให้ใส่รหัสก่อน เดี๋ยวเราจะแปะรหัสไว้ให้ด้านล่างนะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถลองดูได้นะ แต่ตอนนี้ในนี้เป็นศูนย์อะสงสัยเพราะว่าเขาน่าจะนับเฉพาะตัวที่ซื้อมั้ง ทีนี้พอเราจะเริ่มเล่นใช่ไหม แล้วก็มากดที่เกมตรงนี้นะคะ ตัวที่เราเพิ่งจะซื้อหรือว่าเปิดไข่มานะ ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดามันก็จะมาอยู่ใน regular ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวที่แจก Free ก็จะเป็นตัวก็จะมาอยู่ตรง experience ตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือสมมติว่าอยากจะเล่นแล้วใช่ไหม ก็จะมีโหมดขุด แล้วก็มาที่ตรงนี้ novice area นะคะ ก็จะเห็นว่าเรามีน้องอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นตัว Free นะ นางก็ขุดมานานแสนนานประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ได้ประมาณ 13.45 NKG นะ เรากด choose hero ตรงนี้ แล้วมันจะเลือกได้ คือมันจะมีหลายตัวใช่ไหม ก็แล้วแต่เราเลือก แล้วก็พอเราจะเคลมอ่ะ อันนี้เราต้องซื้อตัวก่อนนะ ถึงจะเคลมได้ แต่ตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ซื้อ ก็คือมี1ตัว นางก็ทำงานทำทำทำไป ถ้าขุดธรรมดาสำหรับตัว Free นะ จะขุดได้เฉพาะหน้า novice area ตรงนี้นะ เหมือนของเราอย่างนี้ ส่วนตัวที่เป็น NFT ที่ใช้เงินซื้อก็จะสามารถขุดในด่านอื่นๆได้ ซึ่งแต่ละด่านเนี่ย ยิ่งขุดได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของตัวเนโกะของเราแต่ละตัวนะ สุดท้ายเป็นหมวด Atlas นะคะ ซึ่งตอนนี้เปิดแล้วนะคะ เพิ่งจะเปิดเป็นหมวด PVE ก็เข้ามาตรงหมวดนี้ เลเวล 1-6 เราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรามีฮีโร่เหลือจากการขุดนะ เพราะว่าถ้าขุดก็คือขุดไป ถ้ามาเล่น PVE ก็คือต้องเอาออกมาก่อน แยกกัน วันหนึ่งจะเล่นหมวด PVE ได้ 2 ครั้ง แล้วก็การเล่นเนี่ยจะมี ค่าเข้าเล่นอะอยู่ที่ 700 กว่าเหรียญนะ ก็คือไม่ได้เล่น Free นะสำหรับโหมดนี้ คือเหมือนเป็นการลงเงินเพื่อเดิมพันก่อน ถ้าเราชนะเราก็จะได้เหรียญรางวัลมา แล้วก็ได้เหรียญของเราคืน แต่ถ้าเราแพ้เหรียญที่ลงไปก็คือเสียเลยนะ จะว่าไปมันก็ดูคล้ายๆกับระบบพนันเนาะ ก็ถ้าเราไม่มั่นใจอะเอาง่ายๆ ก็อย่าเพิ่งเล่นเลยเถอะ ต้องมั่นใจว่าจะชนะก่อนนะ ค่อยลงเล่นนะคะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะในคลิปหรือว่าเข้ามาคุยกันได้นะ เข้ามาอ่านรายละเอียดแล้วก็ทดลองเล่น Free ดูได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าเกิดเรามีอะไรที่ยังแบบอาจจะพูดไม่คล่องหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถแนะนำได้ตลอดนะคะ ยังไงขอบคุณสำหรับผู้ชมทุกท่านวันนี้มากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ